ครับตัดมาจากหลังจากเปลี่ยนจอ A ห้า สองพันยี่สิบ นะครับ จอรุ่นนี้นะครับใช้รวมกันได้หลายรุ่นนะ ไม่ว่าจะเป็น A เก้า สองพันยี่สิบ A ห้า สองพันยี่สิบ พวก Realme ห้า ไอ ก็ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจนะครับ คอมเมนต์ถามได้เลยว่าใช้ร่วมกันได้หรือเปล่านะ เป็นจอเทียมที่คุณภาพสูงนะครับ ทัชสกรีนลื่นนะ สีสันสวยงาม ใกล้เคียงกับของจริงเลยนะครับ ความจ้าความสว่างนะครับ อาจจะไม่เท่าของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ก็ดูแล้วนะครับ สีสันสวยงามทัดลื่นกว่างานจีนงานตลาดค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อนๆสนใจจอนะครับ สั่งผ่านเพจหรือว่าผ่าน Shopee ได้เลยนะครับ ลิงก์ใต้คลิปหรือเป็นอะไรนะครับ ไปจ้างช่างแถวบ้านนะครับ เปลี่ยนได้เลย หรือว่าไปเปลี่ยนเองได้เลยนะครับ ท้ายคลิปนะครับจะมีวิธีการเปลี่ยนจอให้ดูอีกทีนึง นี่ครับ ตั้งค่าขั้นสูงนะ เล่นวิดีโอได้ถึง สี่ เค เลยนะครับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี นี่ครับ ก็ถ้ากระตุกนะครับ จะขึ้นอยู่กับความเร็วของเครื่องนะ นี่ครับ แสดงว่าจอนี่รองรับนะครับ สี่ เค ได้เลยนะ โอเคครับ มาดูวิธีการเปลี่ยนจอจากช่างส้มได้เลยนะครับ สำหรับ สิบ นะครับ ถอดฝาหลังแบบนี้นะ นี่ครับ ใช้แผ่นพลาสติกค่อยๆเลาะนะครับ พอดีเครื่องนี้นะครับ เปลี่ยนมาบ่อยนะ กาวฝาหลังไม่ค่อยแน่นนะครับ แกะง่ายหน่อยนะ นี่ครับ เปิดออกมาแบบนี้เลย ต้องระวังสายแพรสแกนลายนิ้วมือจะขาดด้วยนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ขันสกรูออกนะ นี่ครับ ขันออกให้ครบทุกตัว เก็บไว้ดีๆนะครับ อย่าให้หายนะ ก็ตรงที่สายแพรนะครับ จะมีที่ล็อกอยู่นะ ต้องระวังนะครับ ตอนดึงระวังสายแพรจะขาด นี่ครับ จะมีตัวล็อกซ็อกเก็ตของแพรสแกนลายนิ้วมือนะครับ แกะออกนะ นี่ครับ ใช้เล็บของเรานี่ครับ แกะออกวางไว้ก่อนได้เลยนะ ขั้นตอนต่อมานะครับ จะแกะที่ขอบบอดี้นะ แกะตรงที่ช่องใส่ซิมนะครับ จะแกะง่ายที่สุดนะครับ ใช้แผ่นพลาสติกนะครับ นี่ไล่ไปเลยนะ ก็หาพวกพลาสติกแข็งๆนิดนึงนะครับ นี่ครับ ไล่ไปเลย ถ้าคิดไม่ออกนะครับ ความแข็งก็จะประมาณพวกประมาณปิ๊กกีตาร์ประมาณนี้นะ นี่ครับ มีปิ๊กกีตาร์เก่าๆนะครับ รูดได้เลยนะ ไปตัดขวดที่แข็งๆหน่อยมาทำได้นะครับ นี่ครับ รูดได้เลยนะครับ นี่ครับ ต้องระวังนะครับ เครื่องรุ่นเก่าๆนะ ระวังปุ่มจะหลุดนะครับ เก็บไว้ดีๆนะ เดี๋ยวค่อยใส่กลับทีหลังนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เปลี่ยนไม่ยากนะ ดึงขั้วแบตออกนะครับ นี่ครับ แบตถ้าไม่เคยเปลี่ยนค่อนข้างที่จะดึงยากนะครับ ไม่ใช้พวกน้ำยาลอนสันนะครับ หยดเข้าไปที่ใต้แบตนะ ดึงออกมาเลยนี่ครับ ก็จะดึงง่ายนะ เนื่องจากเครื่องนี้นะครับ เปลี่ยนจอบ่อยนะนะครับ แตกบ่อยนะครับ ใช้ปลายเล็บของเรานะครับ นี่ครับ แกะซ็อกเก็ตออกมานะ เป็นซ็อกเก็ตหน้าจอนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเปลี่ยนแบตนะครับ ซื้อแบตใหม่มาใส่แทนแบตเก่าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถอดยังไงใส่กลับอย่างนั้นนะ มาดูงานของเราครับ หน้าจอนะ ใช้นิ้วนะครับ จิ้มไปที่ตรงรูตรงนี้นะครับ นี่ครับ จะมีรูระหว่างสายแพรจอนะ ดันออกมานะครับ ตอนนี้นะครับเราจะถอดจอเก่าออกมานะ นี่ครับ ใช้มือจิ้มตรงนี้นะ นี่ครับ กดออกมานะ กรณีจิ้มแล้วไม่ออกนะ ใช้พวก hot air ไดร์เป่าผมนะครับ เป่าอุ่นๆนะ ให้กาวอ่อนตัวนะครับ แล้วก็ใช้แผ่นพลาสติกรูดไปแบบนี้เลยนี่ครับ เปิดออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนจอบ่อยนะครับ แกะง่ายนะ กาวเริ่มสึกกาวเริ่มเสื่อมนะ รูดไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจอจะหลุดจะพังนะ เพราะว่ามันแตกอยู่แล้วนะ นี่ครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาทำความสะอาดขอบจอนะ มาครับ เราจะมาแกะกล่องจอที่เราใช้นะครับ เป็นอะไรนะ นี่ครับ เพื่อนๆสนใจนะครับ กดที่ตะกร้าใต้คลิปได้เลย หรือว่าลิงก์ Shopee ได้เลยนะครับ หรือว่าจะทักผ่านเพจมาก็ได้นะครับ นี่ครับ กล่อง packing มาอย่างดีนะครับ ตรงนี้นะ ไม่ได้ใส่ซองกันกระแทกมาเหมือนของจีนนะครับ นี่ครับ พอเราแกะกล่องออกมานะครับ ใส่จอเข้าไปเลยนะ นี่ครับ ที่ซ็อกเก็ตนะครับ นี่ปึ๊บเข้าไปเลย ขออภัยนะครับ บางมุมนะ การถ่ายอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ ขออภัยทีนึงนะครับ ใส่ซ็อกเก็ตจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่แบตเตอรี่นะครับ เอาปลายเล็บของเรานะครับ จิ้มที่สวิตช์นะ เปิดเครื่องอีกทีนึงนะครับ นี่ครับ จอ เอ ห้า สองพันยี่สิบ ใช้ร่วมกับ Oppo เอ สามหนึ่ง นะ Realme ห้า Realme ห้า ไอ นะครับ ตามที่บอกเลยนะครับ Realme ซี สาม นะ Realme หก ไอ นะครับ นี่ครับ จอรุ่นเดียวนะครับ ใช้ร่วมกันได้ สอง ยี่ห้อนะครับ ก็จะเป็น Oppo กับ Realme นะ นี่ครับ ถ้าไม่เข้าใจนะครับ คอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวทาง แอดมินจะตอบอีกทีนึงนะครับ ว่าใช้ร่วมกันได้หรือเปล่านะครับ จุดนี้สำคัญนะครับ พอเราใส่เข้าไปนะ กดลองจอให้ดีนะครับ อย่าเพิ่งติดกาวนะ กดลองจอให้ดี ให้เราปรับเป็นแสงสีขาวนะครับ นี่ครับ มันจะได้เห็นจุดนะครับ ว่ามีจุดด่างจุดดำหรือเปล่านะครับ ลองเล่นดูก่อนอย่าเพิ่งติดกาว ถ้าไม่ดีส่งมาเปลี่ยนนะครับ ทางร้านจะส่งกลับให้เลยนะ มีที่ติดกาวนะครับ มันจะแกะออกมาเคลมยากนะครับ เพราะว่าแกะไม่ดีจอจะแตก จอจะมีจุดด่างจุดดำนะครับ จอผ่านการ คิว ซี มาจากโรงงานเรียบร้อยนะครับ ส่วนน้อยนะ ถ้าจะเสียจะรวนนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ ต่อมานะครับ เราก็ใส่ขอบ body กลับเข้าไปที่เดิมนะครับ อย่าเพิ่งติดกาวนะ เพราะว่านะครับ ถ้าเราติดกาวหน้าจอก่อนนะครับ การบีบ body เข้าไปแรงๆนะครับ อาจจะทำให้จอแตกได้นะครับ ใส่พวกปุ่มพวกอะไรที่หลุดนะครับ กลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ลองปุ่มให้ดีนะ นี่ครับ จะมีสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ อย่าลืมดึงออกนะ เดี๋ยวกล้องจะมัวนะครับ นี่ครับ จอนะครับ ทุกวันนี้นะเขาจะมีสติกเกอร์ติดที่เลนส์กล้องหน้าจอนะครับ เพราะว่าเราดึงออกนะครับ กล้องจะได้ใสๆนะ หลังจากที่เราใส่ขอบ body เสร็จนะครับ ลองปุ่มเร่งเสียงลดเสียง ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะ แล้วก็ใส่สกรูกลับเข้าไปเลย ต่อมาครับขันสกรูใส่กลับเข้าไปให้ครบทุกตัวนะ นี่ครับ ใส่ซ็อกเก็ตสายแพรสแกนลายนิ้วมือนะครับ นี่ครับ กดเข้าไปเลย ต่อมานะครับ ใส่ที่ล็อกกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะ ก็ขันสกรูทับที่ล็อกอีกทีนึงนะครับ กรณีที่ล็อกหายนะครับ ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะ ต้องใส่ให้แน่นๆนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับทำความสะอาดเศษกาวเก่าออกให้หมดนะครับ แล้วก็ติดกาวที่ฝาหลังมันจะได้เนียนๆนะครับ ติดแน่นไม่นูนนะครับนี่ครับลากไปเป็นเส้นบางๆนะครับนี่ครับเป็นติดกาวฝาหลังนะ หลังจากติดกาวฝาหลังเสร็จนะครับ เราก็จะมาติดกาวหน้าจอนะครับนี่ครับไล่เป็นเส้นบางๆไปเลยนะนี่ครับ อย่าลืมนะครับเช็ดกล้องด้วยนะกล้องหน้านะครับ เช็ดกล้องหน้าด้วย หลังจากติดกาวหน้าจอนะครับนี่ครับเราก็ไล่เก็บเศษกาวหน่อยนะครับ เช็ดเช็ดหน่อยนะ ดูว่าเรียบเนียนหรือเปล่านะครับนี่ครับมีแสงลอดหรือเปล่านะ ต่อมานะครับใช้ยางรัดนะครับ การใช้ยางรัด ขึ้นอยู่กับตำแหน่งและก็จุดด้วยนะครับค่อยๆรัดไปทีละเส้นทีละเส้นนะ การรัดนะครับแนะนำนะเอาเส้นเดียวพอนะครับ แต่แนะนำให้เอาหลายๆเส้นนะครับรัดทีละจุดทีละจุดไปเลยนะ จุดไหนลงไม่เรียบรัดไปเลยนะครับ ถ้าเรารัดแน่นเกินไปนะครับ สังเกตจะมีจุดขาวๆนะครับ เหมือนหลอดไฟอยู่ในจอนะ ตรงนี้นะครับต้องรีบคลายยางออกให้หมดนะ เดี๋ยวจอจะไม่สวย นี่ครับ รัดยางเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราทำความสะอาดดีนะ จอก็จะเรียบ กรณี body งอนะครับ ดัดหน่อยๆนะ แต่ละเครื่องไม่เหมือนกันนะครับ ถ้า body ตรงสวย จอก็จะสวยนะ นี่ครับ นี่ครับ พอเสร็จนะช่างก็จะมาทำความสะอาดนะครับ ระหว่างกาวหมาดๆนะ เดี๋ยวกาวแห้งจะเช็ดยากกว่านี้นะครับ นี่ครับ ไล่เช็ดให้เนียน สังเกตแสงสีขาวนะครับ อย่าให้มีจุดขาวๆนะ เป็นจุดหลอดไฟ จุดด่างๆนะครับ ตรงนี้ไม่ผ่านนะ ต้องรีบคลายยางออกเลย ก็ทิ้งให้แห้งนะครับ ประมาณอย่างน้อยๆนะ ประมาณ สามสิบ นาทีก็ได้นะครับ ถ้าไม่รีบนะ ขึ้นอยู่กับคุณภาพของกาวด้วยนะครับ จะแห้งเร็วแห้งช้า พอเสร็จนะครับ เราก็มาทำความสะอาดอีกทีนึง แล้วก็ติดฟิล์มนะครับ ครับมาดูวิธีการติดฟิล์มนะครับ ติดฟิล์มนะ ก็ถ้าซื้อจอจากทางร้านนะครับ ทางร้านจะแถมฟิล์มแบบนี้ไปนะครับ ไปติดอย่างน้อยๆต้องมีเป็นร้อยนะครับสำหรับงานนี้นะนี่ครับ เงาลื่นดีนะนี่ครับ กาวดีเดี๋ยวจะติดให้ดูนะครับนี่ครับ ในซองนะครับก็จะมี ผ้าแห้งกับผ้าเปียกนะครับ เอาผ้าเปียกเช็ดก่อนนะนี่ครับรูดไปเลยนะ เช็ดผ้าเปียกดูฝุ่นดูเศษกาวดีๆนะครับสำหรับเครื่องที่เปลี่ยนจอนะ ต่อมานะครับเช็ดด้วยผ้าแห้งนะครับ พอเช็ดด้วยผ้าแห้งเสร็จปล่อยให้ระเหยสักพักหนึ่งนะครับนี่ครับ แล้วก็ใช้แผ่นใหญ่นะครับ ดึงเศษฝุ่นออกให้หมดนะนี่ครับดึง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  มองผ่านหลอดไฟดีๆนะครับ มีเศษฝุ่นหรือเปล่านะ การติดฟิล์มนะครับ แนะนำไปติด ตรงที่ไม่มีลมนะครับ อย่าให้มีลมแรงปิดพัดลมดีๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ นี่ครับวางใกล้ๆนะครับนี่ครับ วางเรามาดูความลื่นของฟิล์มนะ นี่ครับวางไปเลยนะ นี่ครับ สังเกตนะครับนี่ครับกาวก็จะวิ่งไปเลยนะครับ เนื้อฟิล์มดีนะครับนี่ครับแทบที่จะไม่ต้องใช้มือลูดเลยนะครับนี่ครับเรียบร้อยแล้วนะเห็นไหมครับนี่ครับไหลปื๊ดไปเลยนะนี่ครับเรียบร้อยนะครับนี่ครับ จอเงาลื่นไหลนะครับ ช่วยในการทัชสกรีนไปอีกชั้นหนึ่งเลยนะนี่ครับ ดูเงานะ จะดีไม่ดีนะครับ ดูความลื่นดูความเงานะครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนจอ A ห้า สองพันยี่สิบ นะนี่ครับลื่นไหลเลยนะ สวยงามเหมือนเดิมนะครับ สนใจสินค้านะครับ กดที่ตะกร้าใต้คลิปได้เลยนะครับ โปรโมชั่นวันนี้นะครับ สั่งจอแถมฟรีกระจกหนึ่งแผ่นนะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ